สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ในการที่เราจะมาฝึกจะมาทำสมาธิ โดยการตั้งสติขึ้น เพื่อให้สมาธิเกิดขึ้นเนี่ย เราก็อาศัย คำสอน อาศัยแนวทาง อาศัยวิธีการ จากการที่ พระพุทธเจ้าของเราได้บอกได้สอนได้อธิบายเอาไว้ การที่เราจะตั้งสติตั้งจิตขึ้นได้ โดยอาศัยแนวทางต่างๆเหล่านี้ เราก็อาศัยการฟัง การฟังที่ผ่านมา ที่เขาสอนกันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนๆ บอกเขาสอนเขาเล่าให้เราฟังนั้น ก็มาจากที่พระเจ้าสอนเอาไว้ เวลาที่เราฟังคำสอนแล้ว มีความมั่นใจ ในผู้สอน มีความมั่นใจในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แต่ความมั่นใจตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นศรัทธา บุคคลที่มีความมั่นใจในการตรัสรู้ของพระเจ้าว่า พระเจ้าตรัสรู้จริง แต่คุณรู้ได้ไง ก็ดูจากที่ท่านกระทำมา ท่านกระทำอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังบ้างสิแต่ความดีความงามผ่านร้อนผ่านหนาวลองผิดลองถูก สิ่งต่างๆเหล่านี้ลองมาแล้วทดสอบมาแล้ว เอาเราพอจะมีความมั่นใจในการตรัสรู้ถึงแม้เราจะยังไม่รู้ เรายังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ดูการกระทำของคนที่เขาทำได้ทำดีแล้วก็พอจะมีความมั่นใจอยู่บ้าง แต่ความที่เราจะมีความมั่นใจมีความเลื่อมใส ในคำสอนของพุทธะเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่ามีความศรัทธา ความศรัทธานี้มันจะตรงกันข้ามกันกับความลังเล ความลังเลความเคลือบแคลง แต่ถ้ามีความลังเลความเคลือบแคลงก็จะไม่มั่นใจ พอถ้าไม่มั่นใจแล้ว มันก็ไปไม่ถูกละ มันก็จะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นในที่นี้ถ้าบอกว่าเราฟังธรรมะ เราพิจารณาใคร่ครวญเนี่ยให้เกิดความมั่นใจท่านฟัง ให้เกิดความลงใจให้เกิดความปลงใจให้มีศรัทธาให้มีความเลื่อมใสอย่างยิ่ง ในคำสอนของพระพุทธเจ้า เรื่องสตินี่แหละเรื่องสมาธินี่แหละเรื่องศีลนี่แหละ เรื่องปัญญานี่แหละ ศีลสมาธิปัญญาพูดง่ายๆให้มีความมั่นใจตรงนี้ให้มีความเลื่อมใส แต่บุคคลที่มีความเลื่อมใสอย่างยิ่ง ในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ลังเล ไม่สงสัยไม่เคลือบแคลง ในคำสอนต่างๆแล้ว สิ่งที่จะหวังสืบไปได้ท่านผู้ฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ย คือเราจะมีจิตที่น้อมไปในการปฏิบัติ น้อมไปในการปรารภความเพียร คำว่าปรารภความเพียรในที่นี้ หมายถึงว่า ก็เรารู้ว่าอันนี้มันทำอย่างนี้เนี่ย เรารู้แล้วว่ามันจะใช้งานได้ เรารู้แล้วว่าถ้าเราตั้งสติขึ้นสมาธิมันจะเกิดขึ้นได้ เรารู้แล้วว่าถ้าเรารักษาศีลมันจะมีความไม่ร้อนใจ รู้ในที่นี้หมายถึงว่าเลื่อมใสนะมีความเชื่อมีจิตน้อมไป ว่าคำสอนอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าอาจจะทำได้ยังทำไม่ได้ยังไม่รู้ยังไม่เคยลองก็ลองทำซะ ความที่จะปรารภความเพียรให้เกิดขึ้น การปรารภในที่นี้ก็คือเอามากระทำเอามาทรงไว้ในใจเอามากระทำมีความบากบั่นไม่ทอดทุระในกิจแห่งกุศลธรรม คำว่าไม่ทอดทุระก็คือเอาใจใส่ ในการที่จะ รู้วาระจิตของตัวเอง เอาใจใส่ในการที่เราจะเอาใจเนี่ยมาใส่ไว้ในลมหายใจ เอาใจมาใส่ไว้ในลมหายใจเพื่ออะไร เพื่อให้สติมันตั้งขึ้น สติที่เราตั้งขึ้นมีสัมมาสติแล้วจะทำสัมมาสมาธิ อันนี้เป็นไปได้อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ละ แต่เรามีความมั่นใจตรงนี้เอางั้นฉันลองตั้งสติขึ้นสิ เอาตั้งสติขึ้นทำยังไง เอาใจมาใส่ไว้กับลม เอาใจมาใส่ไว้กับลมแล้ว จิตมันก็มาอยู่ที่นี่มันอาจจะมีวอกแวกวุบวับไปนั่นนี่โน่นบ้าง เอาเราไม่ลืมลมหายใจ แต่มันเหมือนกับดึงยืดยืดไปอ่ะ เราอาจจะมีความคิดนึกสิ่งนั้นสิ่งนี้อดีตอนาคตเรื่องของสัมผัสทางกายเสียงที่มาจากข้างบ้านอะไรต่างๆแต่ถ้าเราไม่ลืมลมหายใจ แต่ยังรักษาสติรักษาจิตของเราให้อยู่กับลมหายใจได้ เดี๋ยวรู้ลมไปด้วย ในขณะที่ถ้ามีเสียงมีความรู้สึกใดๆแต่ชื่อว่าเรายังไม่ลืมลม แต่อันไหนมันจะมีกำลังดึงมากกว่าล่ะ ถ้าสิ่งนั้นมีกำลังดึงมากกว่าให้เราคิดไอ้นี่เสียงอะไรใครทำอะไรเรื่องนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวมันจะลืมลมหายใจแต่ถ้ามันดึงแรงขึ้นแรงขึ้นก็จะลืมลมหายใจ ถ้าลืมแล้วก็เรียกว่าเผลอสติทีนี้ พระเจ้าเคยเปรียบเทียบเหมือนกับการที่ผูกสัตว์6ชนิดเอาไว้ ในที่เสาเขื่อนหรือเสาหลัก แต่ถ้ามันดึงแรงมาก เชือกก็ขาดได้เหมือนกัน เช่นเดียวกันถ้าบอกว่ามีภาษาความคิดเสียงอะไรต่างๆมากเกินไป มากเกินไปในที่นี้ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ คือถ้าบอกว่าเราไปใส่ใจในสิ่งนั้นเนี่ย สิ่งนั้นก็จะมีกำลังขึ้นมา พอมันมีกำลังขึ้นมาขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น ลมหายใจที่เราพยายามตั้งขึ้นก็จะลืมไป สติที่เราพยายามตั้งขึ้นจากการที่มา สังเกตลมหายใจก็จะค่อยอ่อนแรงลงอ่อนแรงลงสติอ่อนลงอ่อนลงเนี่ยเชือกก็ขาด มันก็ลืมลมหายใจไป เราทำยังไง อย่าไปใส่ใจในสิ่งนั้นมาก เราใส่ใจไว้ที่ไหนท่านผู้ฟัง จิตมันก็จะน้อมไปด้วยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเราไปใส่ใจความคิดในเรื่องที่เป็นกาม พยาบาทเบียดเบียน อยู่บ่อยๆอยู่เรื่อยๆ จิตเราก็จะน้อมไปในอาการอย่างนั้นอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็คิดเรื่องพวกนี้เรื่อยเดี๋ยวจิตก็จะน้อมไปอย่างนั้นเรื่อย แต่สิ่งนั้นก็จะค่อยมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น เราก็ต้องใส่ใจไปในความคิดที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยกาม ใส่ใจไปในความคิดที่ไม่พยาบาท ใส่ใจไปในเรื่องที่มันจะไม่เบียดเบียน อาจจะคิดอยู่ ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคิดเรื่องที่มันดีๆเนี่ยสติมันยังพอจะตั้งขึ้นอยู่ได้ แต่เราก็ค่อยทำให้มันละเอียดลึกซึ้งลงไปเรื่อยๆเราใส่ใจไว้ในลมหายใจ พยายามจะสังเกตอยู่ตรงนี้อยู่เรื่อยๆ ไอ้สติที่มันเกิดจากลมหายใจ ตรงนี้มันก็จะค่อย มีกำลังมากขึ้นมากขึ้น แต่พอมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น สิ่งอื่นๆที่จะมามีอำนาจเหนือ มันก็จะเปรียบเทียบกันแล้วมันก็จะมีกำลังไม่กล้าแข็งเท่าแต่จิตเราก็จะอยู่กับลมหายใจได้แม้เราจะมีความคิดนึกอะไรต่างๆการกระทำตรงนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลาย ความบากบั่นมั่นคงที่เราทำเรากระทำตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็นวิริยะเป็นความเพียร เป็นความแก่กล้าอันหนึ่ง ที่เราค่อยๆทำให้มีขึ้น สติอาจจะมีไม่ได้เต็มที่ 100% แต่ก็มีบ้างตรงนั้นตรงนี้ นะพยายามทำพยายามปฏิบัตินะไม่ทอดทุระเป็นผู้ที่มีความบากบั่นมีความภาคเพียร แต่เมื่อเวลาที่เราขับจักรยานนะท่านผู้ฟัง เวลาที่เด็กเขาเห็น คนอื่นเขาขับจักรยานได้เนี่ย เด็กเขาเห็นคนอื่นขับจักรยานได้แล้วก็เอ้า มันขับได้แฮะเขาต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง ว่าฉันก็ต้องอยากจะขับได้เหมือนกันไม่กลัว นะไม่เลืองเลไม่เคลือบแคลงว่าฉันจะทำไม่ได้ แล้วเขาก็ไปไงเขาก็กระโดดขึ้นจักรยานเลย แต่เขาก็พยายามที่จะทำ แต่ไม่ได้อ่านคู่มือก่อนละคู่มือการขับจักรยานไม่มีแต่ลองทำเลย เอาทำแล้วล้มทำไง ท่านผู้ฟังว่าเด็กเขาฝึกขับจักรยานล้มแล้วเขาทำไงเขาก็ลุกขึ้นใหม่ เนี่ยลุกขึ้นใหม่ทำใหม่ เอาทำไม่ได้ล้มอีกทำไงก็ลุกขึ้นมาอีกทำอีกต้องล้มกี่ครั้งถึงจะได้ ก็เท่านั้นครั้งละ เหมือนกันเวลาที่เราพยายามจะตั้งจิตตั้งสติขึ้น เฮ้เราเห็นคนหนึ่งเขาได้ยินคนหนึ่งเขาพูดว่าคุณไปทำสมาธิที่นี่ที่นั่น แม่จิตสงบ คำสอนพระเจ้า นั้นทำให้เป็นอริยบุคคลเป็นคนประเสริฐได้ให้เราอาจจะยังไม่เห็นเราอาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าพวกเรามีความลังเลเคลือบแคลงนะเราก็จะไม่ได้มาสนใจที่จะทำจะเป็นไปได้ล้อมก็ไปเรื่องใหม่ไปอันนั้นก็ลืมมาละจะไปสนใจเรื่องอื่น แต่ถ้าเรารู้จัก ฟัง มีความมั่นใจ มีความลงใจมีความเลื่อมใสแล้วไหนคนอื่นทำได้ฉันลองทำดูนะ แต่ว่ามันก็ยังทำได้ไม่เต็มที่ใช่ไหม ลืมบ้างเผลอบ้างฟุ้งบ้าง เอาก็ทำใหม่ ตั้งขึ้นใหม่ แต่เหมือนกับเด็กที่เขา ล้มเวลาที่ฝึกขับจักรยานใหม่ๆเนี่ย ก็ทำใหม่เราก็ฝึกใหม่บางทีมันลืมสติเผลอสติ ลืมลมหายใจไปเราก็ตั้งขึ้นใหม่ ระลึกได้เมื่อไหร่ก็ทำอีก แต่ความที่เราบากบั่นไม่ทอดทุระนี่แหละเรียกว่าความเพียร บุคคลที่มีความเพียรรักษาอยู่พยายามทำอยู่เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปทางฝั่งคือเรื่องของสติ แต่สติเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ สติแบบที่พอจะเป็นเนื้อเป็นหนังให้ใช้ให้กินให้ดื่มพอที่จะอาศัยได้ แต่คำว่าพอที่จะเป็นเนื้อเป็นหนังใช้กินดื่มอาศัยได้เนี่ยหมายความว่ามันก็ต้องมีกำลังพอสมควร กำลังที่จะเกิดขึ้นนี้ก็อาศัยจากการที่เราค่อยๆบากบั่นค่อยๆฝึกค่อยๆกระทำ แต่คนที่เขาฝึกขับรถก็ได้ แต่คุณฝึกขับรถใหม่ๆ อาจจะแบบมีความกลัว มีความระแวง มีความสงสัยตรงนั้นเอ้นี่มันปุ่มอะไรทำยังไงยังไง แต่พอฝึกขับไป จอดถอยหลังบ้างขับขึ้นสะพานบ้าง ขับถนนใหญ่บ้าง ออกต่างจังหวัดบ้างไปคนเดียวบ้าง ถอยหลังเข้าซอยเล็กก็ได้ แต่มีความชำนาญในอุปกรณ์ต่างๆของรถแล้ว มันก็ไปคนเดียวได้ทีนี้ มีความชำนาญก็ไปคนเดียวได้ ตั้งขึ้นได้อาศัยได้ ในการขับรถตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราไปเองได้อาศัยการทำงานของตัวเองได้ เช่นเดียวกันเวลาที่เราฝึกเราทำเราต้องรู้จักสังเกตเราต้องรู้จักในการที่จะค่อยๆทำไป พอทำไปทำไปเนี่ยสติมันก็จะค่อยๆตั้งได้มากขึ้น ในเวลาที่เรานั่งสมาธิ แต่ไม่ใช่ว่า 100% ในขณะที่เรานั่งสมาธิคุณนั่งสมาธิ30นาทีเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่า30นาทีมันฟุ้งซ่านหมดเลยถูกไหม มันก็จะมีช่วงเวลาที่สงบก็มี นิ่งอยู่ก็มี ช่วงเวลาที่มันฟุ้งซ่านมันก็มี เพราะฉะนั้นไอ้จุดที่เราฟุ้งซ่าน เราไม่ดีทำไม่ได้ เอาเราพิจารณาดูเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนั้นเอาไอ้จุดที่มันดีมันได้ทำดูมีไหม มันก็มีเหมือนกันเราก็พิจารณาจุดนั้นด้วย นะคือเราต้องเอาใจเนี่ยมาใส่มาพิจารณาสังเกตสังกาดูจิตของเราว่าไอ้บริเวณที่ตอนที่มันทำได้ ตอนที่จิตเราสงบไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราทำมายังไง เราพิจารณาอย่างไรเราตั้งจิตไว้อย่างไรทำไมมันถึงทำได้ทำถูกเราก็สังเกตตรงนั้นแต่พิจารณาตรงนั้นแต่เราก็ทำอย่างนั้นค่อยๆขยายผล แต่ผลที่จะค่อยขยายขึ้นขยายขึ้น จากเวลาที่เราอาจจะทำสมาธิได้สักไม่ถึง5นาที 2-3 นาทีเท่านั้นเอง แต่เราก็พิจารณาดูไอ้ 2-3 นาทีนั้นเราทำมาอย่างไงสังเกตจิตอย่างไร เอาลมหายใจของเราไว้ตรงไหนเนี่ยมันดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เราจิตของเรามาตั้งขึ้นอยู่ได้อย่างไร แต่กินข้าวมากหรือกินข้าวน้อยวันนี้ นอนหลับมากหรือนอนหลับน้อย สำรวมอินทรีย์หรือไม่อย่างไรฟังธรรมะบทไหนตอนไหน เราค่อยดูตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันมีส่วนสำคัญทั้งสิ้น ในการที่จะทำจิตของเราให้เป็นสมาธิได้มากก็ตามน้อยก็ตาม แต่พระเจ้าเปรียบตรงนี้เหมือนกับพวกอาหาร ที่เรากินนี่แหละ แต่คนที่เขาปรุงอาหารเป็นพ่อครัวเนี่ยเขาปรุงอาหารแล้วเขาก็ต้องรู้จักสังเกตรสชาติอาหารว่าอาหารประเภทนี้ประเภทนี้คนกินชอบหรือคนกินไม่ชอบ คุณใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆลงไปในอาหาร เช่นเดียวกันอาหารในที่นี้แล้วก็เหมือนกับเวลาที่เราทำเราปฏิบัติ แต่คุณใส่ส่วนผสมอะไรลงไปล่ะ ใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลา หรือว่าใส่เกลือ สิ่งต่างๆเหล่านี้ใส่ลงไปแล้วทำให้อาหารแต่ละประเภทเนี่ยก็มีรสชาติแตกต่างกันไป มันก็กินกันอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง เราก็ต้องดู ว่าจิตของเราเนี่ยมันจะสงบในความสงบความเย็นใจความที่มีสติตั้งขึ้นได้ นี่คือความที่คนกินเขาชอบ เราใส่ส่วนผสมส่วนประกอบอะไรเราต้องรู้จักสังเกตแต่ความสังเกตความไม่ทอดทุระตรงนี้คือความเพียร พอมีความสังเกตความไม่ทอดทุระ มีกุศลธรรมเกิดขึ้นอกุศลธรรมมันค่อยลดลงไปให้ความฟุ้งซ่านลดลงไปลดลงไป ความที่คิดในเรื่องการพยาบาทเบียดเบียนลดลงไปลดลงไป สิ่งที่เป็นกุศลธรรมมากขึ้นมากขึ้นเอาสติเราค่อยๆตั้งขึ้นได้ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ความคิดที่เป็นไปในทางหลีกออกจากกาม ไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนคนอื่นเริ่มมีขึ้น พอมีขึ้นมีขึ้นแล้วสติเราเป็นกำลังขึ้นมา สติเราเป็นสิ่งที่อาศัยได้ขึ้นมา สติเราอาศัยได้เป็นกำลังขึ้นมาได้ นั่นก็เรียกว่ามีเครื่องระวังรักษาจิตของตน เป็นผู้ที่สามารถระลึกถึงสิ่งที่ทำจำคำที่พูดและแม้นานได้ สติตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นกำลัง นี่ก็เรียกเป็นอินทรีย์อย่างหนึ่ง อินทรีย์ในที่นี้คือความเป็นใหญ่ ความเป็นใหญ่ที่คุณพอจะอาศัยได้แต่ตรงนี้ไม่ใช่หมายความว่าไม่มีความคิดนะความคิดอาจจะมี ความคิดที่หลีกออกจากกามความคิดที่ไม่พยาบาทความคิดที่ไม่เบียดเบียน แต่สติที่พอจะอาศัยได้เอามีสิ่งที่ไม่ดีมากระทบแต่ก็พอจะเป็นเครื่องที่ระวังรักษาจิตไม่ให้มันมีอกุศลธรรมเกิดขึ้น มีวับปุ๊บก็สามารถละสามารถวางได้ด้วยความรวดเร็ว แต่สติตรงนี้ก็เรียกว่าพอจะกินได้อาศัยได้ เรียกเป็นอินทรีย์คือสติเป็นกำลังคือสติที่เราตั้งขึ้น อย่างในขณะที่เราฝึกเราทำอยู่ตอนนี้ ถ้าฟังธรรมะไปด้วย แล้วก็เข้าสมาธิไปด้วย สมาธิที่พูดในที่นี้ แต่ถ้านอนทำ มันอาจจะเผลอหลับไปก็ลุกขึ้นซะ แต่ถ้านั่งหลับตาไม่ได้ต้องทำงานโน้นงานนี้ก็จะยืนหรือจะเดินจะลืมตาก็ได้ เพราะว่าสติของเรามันอยู่ที่ใจ ใจเราอยู่ที่ไหน ใจรู้อยู่ในกายนี่แหละจะไปอยู่ที่ไหน อย่าให้มันไปอยู่ที่อื่น ให้มันอยู่ในกาย ให้มันอยู่ในกายสังเกตดูรู้ลมหายใจอยู่ จะทำงานอะไรก็ไม่เป็นไรล่ะจะลืมตาหลับตาก็ไม่ว่า แต่ขอให้ตั้งสติของเราขึ้น ตั้งสติให้ดี ดูให้แจ่มให้มั่น การที่เราตั้งสติขึ้นอย่างนี้แล้ว แต่สิ่งที่จะหวังได้เกิดขึ้นต่อไปแต่พอมันเริ่มเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกำลังขึ้นมา เราสามารถที่จะวางอารมณ์นั้นได้ วางอารมณ์นี้ได้ จึงจะเข้าถึงความเป็นอารมณ์เดียว เข้าถึงความที่สามารถ หลุดออกจากอารมณ์นั้นหลุดออกจากอารมณ์นี้ นั่นคือการที่เรารู้นะว่าอารมณ์นั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณมีสติตั้งขึ้นอาจจะยังละไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ทราบก่อน ขอให้อย่างน้อยมีไม่ลืมลมหายใจ แต่มีลมหายใจอยู่มีความคิดบ้างมีลมหายใจอยู่มีอารมณ์ความรู้สึกชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่ไม่ลืมลม มันไม่ถึงขนาดว่าดึงเราหลุดจากลมไปได้ อันนี้แสดงว่าเริ่มมีสติมีกำลังละเอาเราทำไปทำไป สิ่งที่จะหวังได้จะตามมาได้คือเราจะวางอารมณ์นั้นได้ เราจะหลุดจากอารมณ์นั้นได้การที่เราวางเราหลุดหลีกออกจากอารมณ์นั้นเนี่ยแสดงว่าเราไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์นั้นละ เราเป็นผู้เดียว เราเป็นผู้ที่หลุดออกจากตรงนั้น หลุดออกแล้วเป็นผู้ที่โดดเดี่ยวอยู่ผู้เดียวอยู่ตรงนั้น จิตที่โดดเดี่ยวเป็นผู้เดียวหลุดออกจากอารมณ์ต่างๆมันจะเริ่มเป็นสมาธิ ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์เดียวหลุดจากอารมณ์ต่างๆนะเหลืออยู่ผู้เดียว แต่จิตที่เป็นแบบนี้ไม่คล้องแวะกับอารมณ์ไม่คล้องแวะกับความรู้สึก มันเกิดขึ้นก็จริงอยู่แต่ไม่คล้องแวะกัน ความที่มันไม่ไปเนื่องไม่ไปคล้องแวะ ไม่ไปก้าวลงไม่ไปสนใจคือเกิดขึ้นอยู่แต่ก็ไม่สนใจในอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น นั่นนี่เรียกว่าเริ่มเป็นสมาธิละ เรียกว่าเป็นความตั้งมั่นแห่งจิต แต่ความตั้งมั่นแห่งจิตที่เกิดขึ้นไม่ไปเกลือกลั้วแต่หมายถึงสมาธิ แต่คือสติที่เราตั้งขึ้นเนี่ยท่านฟัง บางคนเพิ่งจะเริ่มตั้งได้หรือว่าทำมาพอสมควรแล้วมันอาจจะมีบางจุดบางประเด็นที่เราอาจจะเผลอเรอไปบ้าง แต่คือมันเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้ว่ามีสติแล้วอาจจะไม่ใช่ว่าละได้เลย แต่มีสติรู้ในความโกรธที่เกิดขึ้น มีสติรู้ว่าฉันมีนิวรณ์ มีสติรู้ว่ามีความฟุ้งซ่าน มีสติรู้ว่ามีความโกรธมีความเครียดอะไรต่างๆแต่รู้ตัวอยู่ว่ามี ในการรู้ตัวการรับทราบตรงนี้แต่นี่คือสตินะ เรียกว่าอย่างน้อยใจเรายังแบบไม่ลุ่มหลง ไม่ถูกกลืนกินโดยอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นแต่คือผู้ที่ถูกกลืนกินโดยอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของการร่ำไห้คร่ำครวญทุบกชกตัว หรือว่าการด่าทอการทำร้ายการผิดศีล แต่คนที่มีสติสามารถจะอย่างน้อยกั้นไอ้สิ่งที่เป็นอกุศลธรรมตรงนี้ได้ กั้นสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมพวกการผิดศีลการด่าทอการทำร้ายการกระฟัดกระเฟียดตรงนี้ นะเพราะว่าเขาทำความเพียรมาใช่ไหมทำความเพียรในการที่จะละอกุศลธรรมออกทำความเพียรในการที่จะเจริญกุศลธรรมมากขึ้น ในการทำความเพียรตรงนี้คือการตั้งสติขึ้นละ แต่จะจิตใจอาจจะแบบยังมีความฟึดฟัดฮึดฮัดมีพยศมีความเสียผิดดิ้นรนอยู่บ้างซึ่งยังละไม่ได้แต่ว่ามีสติขึ้นละ เอาตั้งขึ้นไปทำขึ้นไปค่อยๆพยายามมากขึ้น แต่สิ่งที่จะหวังได้คือจิตนั้นจะหลุดจากอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่ไม่ดีเหล่านั้นได้ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่หลุดออกจากตรงนั้นเนี่ยก็เรียกว่าโวสคารมณ์นั่นคือหลุดออกจากกันละแต่มันอาจจะอยู่ใกล้ๆกันอยู่แต่มีความรู้สึกอยู่ อารมณ์นั้นก็ยังอยู่อยู่แต่ว่าไม่มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิต แต่จิตจะได้ความตั้งมั่นจิตก็จะแยกกันไปจากเจ้าอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านั้น มีความคิดอยู่ก็แยกกันไปความคิดก็ไปอยู่โซนความคิดของมันฉันอาจจะรู้ถึงความคิดนั้นอยู่แต่ความคิดนั้นก็ไม่มาเนื่องกับจิตแต่มีความสลดมีความสังเวช เห็นสิ่งนั้นได้ยินสิ่งนี้แล้วแต่ก็มีความหดหู่มีความเศร้าใจอยู่แต่ว่าความหดหู่ความเศร้าใจนั้นก็ไม่ได้มาตั้งอยู่ไม่ได้มากลุ่มรุมอยู่ในจิต ในลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นโวสคารมณ์ นั่นคือความที่จิตเป็นอารมณ์เดียวความที่จิตตั้งมั่นอยู่แต่นี่แหละคือสมาธิ สมาธิอาจจะมีมากบ้างน้อยบ้าง ตรงนั้นตรงนี้เกิดขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยที่เราทำ คนที่มีสมาธิอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าคุณจะไม่ได้คิดอะไรเลยนะ สมาธิกับความคิดเนี่ยอาจจะเป็นอย่างเดียวกันก็ได้แต่เพราะว่าสมาธิชนิดที่มีความคิดก็มี สมาธิชนิดที่ไม่มีความคิดก็มี ความคิดที่เกิดขึ้นถ้าเป็นความคิดที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยกาม ไม่เกี่ยวข้องด้วยพยาบาทไม่เกี่ยวข้องด้วยความเบียดเบียน แต่คิดก็คิดเรื่องที่หลีกออกจากกาม คิดไปในทางที่จะเมตตา คิดไปในทางที่จะมีความกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย ในการคิดการพิจารณาน้อมไปในความเมตตากรุณา น้อมไปในการหลีกออกจากกามการสละออกการสละคืนพวกนี้ เป็นความคิดที่ดี เป็นความคิดที่เป็นองค์ประกอบของเรียกว่าฌานที่1หรือว่าสมาธิระดับที่1ซึ่งถ้าบอกว่าเรามีแล้วเราพิจารณาเรื่องนี้ไป ทำปีติทำปราโมทย์ทำความสุขในใจให้เกิดขึ้นได้ นั่นนี้จะเป็นองค์ประกอบ ที่เรียกว่าเป็นสมาธิในระดับที่1เป็นสิ่งที่เราจะใช้ได้อาศัยได้ ทำจิตให้เป็นอารมณ์เดียว ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสมาธิเป็นความที่จิตเป็นอารมณ์เดียว ถ้ามันจะละเอียดขึ้นไปความคิดต่างๆแยกไปไม่มีดับไปแล้ว นะความดับไปของเจ้าความคิดต่างๆเหล่านั้นเราก็จะทำให้จิตของเราละเอียดลงไปอีก เพราะบางทีถ้าเราไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เมื่อเราคิดเรื่องไม่ดีมันก็จะมีเผลอเผลอโผล่โผล่เข้ามา อันนั้นไม่ใช่เรียกว่าเป็นอาพาธของจิต ถ้ามีอาพาธแล้วทำไงเอางั้นเอาอาพาธนี้ออกไป โดยการที่ละความคิดสละความคิด แต่คือการละการสละความคิดบางทีถ้าเผื่อว่าเรายังทำไม่ได้ อันนี้มันอาจจะเป็นขั้นที่เหนือขึ้นไปนะเราก็ค่อยฝึกค่อยทำคือถ้าข้ามขั้นแล้วมันอาจจะมีการเผลออาจจะมีการเผลออาจจะมีการลืมสติเวอเวอว่างๆไป อยู่ที่ไหนเหมือนตกภวังค์อย่างนี้ อันนี้เราค่อยฝึกค่อยทำไป เอาเป็นว่าถ้าเรามีสติตั้งอยู่ แต่มีความคิดเรื่องไม่ดีเราก็ละมันทิ้งเสียถ้ามีความคิดเรื่องที่ดีๆเราก็ให้มีสติตั้งเอาไว้อย่าลืมลมหายใจ ให้ลมหายใจของเรามีอยู่ตลอดในการมีสติอยู่ในลมหายใจตรงนี้แต่ลมหายใจบางทีมันเบามันแผ่วลงไป ซึ่งการแผ่วเบาของลมหายใจนี้เป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ เราไม่ต้องไปบังคับไปแต่งมัน แต่ถ้ามันเบาลงไปแล้วละเอียดลงไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปบังคับให้มันแรงขึ้นมา แต่ให้เรามีสติอยู่แต่ตั้งอยู่บริเวณเดิม สมบัติของลมหายใจอาจจะแผ่วเบาจนกระทั่งเกือบจะไม่มีแต่ว่าจริงๆมันก็มีอยู่ แต่มันเบามากเราลองสังเกตดูก็จุดตรงนั้น แต่พอบุคคลที่มีใจเป็นอารมณ์เดียว มีความตั้งมั่นแห่งจิต แต่เราใช้จิตที่เป็นสมาธิเป็นอารมณ์เดียวเนี่ยให้เห็นถึงความที่อะไรมันดับไปแล้วบ้าง สิ่งต่างๆเมื่อก่อนความรู้สึกความคิดนึกที่มันเคยมีเคยผ่านมา มันก็ดับไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา ไม่ใช่ไม่เที่ยงเฉพาะไอ้ความคิดความรู้สึกของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย แม้สิ่งอื่นๆดินน้ำไฟลมภูเขาต้นไม้พวกนี้ก็มีความไม่เที่ยงเหมือนกัน โลกของเราใบนี้ก็เปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อนเป็นแบบนี้มลพิษมากขึ้นคนเยอะขึ้นอาหารก็เปลี่ยนแปลงไปดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงไป มันวนไปเวียนไปจากอย่างนี้ไปเป็นอย่างอื่น ก็จะรู้ถึงความที่ไม่เที่ยงของสิ่งทั้งหลาย นะให้พิจารณาเห็นว่าแม้สังสารวัฏนี้ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลงไปของมันนี้ก็ด้วยอำนาจของอวิชชาแล้วก็ตัณหา เรียกว่ามีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกไว้ สัตว์โลกก็ท่องเที่ยวไปอย่างเงี้ยจากโลกนี้สู่โลกอื่นจากโลกอื่นมาโลกนี้จากปรโลกไปโลกนั้น นะไปไปมามาอยู่อย่างนี้เพราะด้วยอำนาจของอวิชชาและตัณหา มันพาวนเวียนไปหมุนไป ไอ้การวนเวียนการหมุนตรงเนี้ยก็เรียกว่าสังสารวัฏ แต่ว่าความดับของอวิชชามีอยู่ ความจางคลายไปของตัณหามีอยู่ ความดับไม่เหลือของอวิชชาคือความมืดเนี่ย มันดับไปได้ แม้ความมืดนั้นก็ดับได้ นี่แหละจะเป็นสิ่งที่สงบระงับ เป็นธรรมที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปซึ่งเรื่องร้ายรัดเป็นที่ดับไปซึ่งตัณหาต่างๆแต่ความดับไปความสิ้นไปของอวิชชา ดับไปสิ้นไปของตัณหาเนี่ยมันมี เราจะเห็นได้ด้วยความที่จิตเป็นอารมณ์อันเดียว นิ่งๆไม่ไหวติงให้จิตเป็นอารมณ์อันเดียวพิจารณาเห็นถึงเจ้าความดับของความยึดถือความดับของเจ้าอวิชชาคือความไม่รู้ แต่พอเราดับไปได้ เห็นความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงของมัน จิตน้อมไปในจุดนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นปัญญา การเห็นอย่างนี้เรียกว่าเป็นปัญญา ใครก็ตามที่มีจิตตั้งไว้แล้วตั้งไว้แล้วด้วยความเพียร ด้วยอาการอย่างนี้ ระลึกแล้วระลึกแล้วด้วยสติด้วยอาการอย่างนี้ ตั้งมั่นแล้วตั้งมั่นแล้วด้วยสมาธิด้วยอาการอย่างนี้ รู้ชัดแล้วรู้ชัดแล้วด้วยปัญญา ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนั้นย่อมมีความมั่นใจ มีความเชื่ออย่างยิ่งว่า ธรรมะเหล่าใด ที่เราได้เคยฟังแล้วได้เคยได้ยินแล้วในกาลก่อน บัดเนี้ย เราถูกต้องธรรมเหล่านั้นและแทงตลอดธรรมเหล่านั้นด้วยปัญญาด้วย เราจะรู้เราจะเห็นเราจะแจ่มแจ้งอย่างชัดเจนเลยว่าไอ้ธรรมะที่เราเคยฟังมาทั้งหมดโอ้มันจะวิ่งเข้าหากันตรงนี้ มันจะมารวมยอดเป็นอันเดียวกันตอนที่เราเห็นถึงความไม่เที่ยงความดับไป ของเจ้าอวิชชาตัณหาที่มันดับไปได้มันเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ตรงนี้จะเป็นความมั่นใจ เป็นความมั่นใจ เป็นความเลื่อมใสอย่างยิ่งในคำสอนของพระเจ้า ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา อะไรที่เกิดแล้วไม่ดับไม่มีเพราะเราผ่านมาแล้วนี่เห็นอย่างแจ่มแจ้งจะจะคาตาชัดเจน แต่ว่ามันมาแล้วมันก็เปลี่ยนไปอะไรที่เคยมีมาสิ่งนั้นก็ดับไป อะไรที่มันยังไม่เคยมีสิ่งนั้นก็มีมา เราพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้แล้ว จะทำให้อินทรีย์ของเรานั่นคือความแก่กล้าของจิตเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บุคคลที่มีอินทรีย์แก่กล้ามากขึ้น มีความเพียรมีสติ มีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้น ความเชื่อความมั่นใจในคำสอนของพระเจ้าในการตรัสรู้ของพระเจ้าก็จะเพิ่มขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้เราพัฒนาเราทดลองทำแล้วเห็นผล มันมีความมั่นใจแต่ความมั่นใจเพิ่มขึ้นยิ่งเป็นกำลังใจให้มีการปฏิบัติมีกำลังใจในการปฏิบัติสติก็เพิ่มขึ้นสมาธิก็เพิ่มขึ้นปัญญาก็เพิ่มขึ้นเอาเห็นผลนี่เอามันก็มีความมั่นใจในการปฏิบัติมากขึ้นมีความมั่นใจก็ทำมากขึ้นมีความเพียรมากขึ้นสติก็ตั้งขึ้นได้สมาธิก็เกิดเห็นตามที่เป็นจริงมากขึ้นมีปัญญามากขึ้นเอาก็แจ่มชัดในเรื่องว่าเอ้ยมันใช่นี่นะ ถูกต้องแล้วมาถูกทางยิ่งมีความมั่นใจ ตรงนี้ก็จะทำให้อินทรีย์ของเรามีแต่ความแก่กล้ามีความแข็งแกร่งมีกำลังมากขึ้นนั่นเอง เวลาที่เราฝึกเราทำเราปฏิบัติท่านฟัง เราสังเกตวาระจิตของเราให้ดี มันมาได้ยังไงมันไปยังไงมันจบลงตรงไหน จะมีสติอยู่ตลอดได้หรือไม่ เราพัฒนาค่อยๆทำไปท่านฟังเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องที่ทำได้ ตราบใดที่ยังมีคำสอนเรื่องของมรรคแปดอยู่เราสามารถทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้เราสามารถทำใจของเราให้เป็นสมาธิมีสติเป็นอารมณ์เดียว มีสิ่งใดมากระทบแล้วก็ให้เรามีสติตั้งขึ้นไว้ ดีไม่ดีก็ตามก็เรื่องของโลกใช่ไหม อาจจะดีบ้างทุกข์บ้างสุขบ้างก็เป็นธรรมดามีปัญหาก็แก้กันไปค่อยๆพูดค่อยจามีความอดทนกัน เราจะสามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข อยู่ในโลกนี้ชนิดที่ว่าเหนือจากการควบคุมของมัน ก็โดยเป็นผู้ที่เหนือโลกนั่นเอง ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ เจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์